แล้วง่ายบ่เด้อเนี่ย แล้วง่ายบ่เด้อ มอบเห็ดก่อนเด้อ ขออนุญาตมอบเห็ดก่อน เลือกเพลงไว้ถ่า เดี๋ยวมอบเห็ดก่อน แม่พร แม่พร เดี๋ยวพิมพ์ถ่า พิมพ์ถ่า มอบเห็ดก่อน <laughs> ย่านเพลงเพิ่น ย่านเพลงลิขสิทธิ์ สำหรับพี่พรข่อย ลูกพี่ซาดเดี๋ยวไปหาเด้อ ลูกพี่ซาดเด้อ ใจเย็น โอ้ ขาขึ้นทางขึ้นเนาะ ลูกพี่ก่อน เอา จับมือ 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 อันนี้เห็ดจากคุณพี่สุ แม่สุ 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 เห็ดละโงกกับเห็ดไข่ บอกว่าให้พี่พรหน่อย ครับ แม่สุ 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 โอ้ย ข้าได้จับมือ ยัง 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 โอเค ขอบคุณแม่สุนะครับ รับมอบแล้วครับ เห็ดละโงกกับเห็ดไข่ครับ สี่ถุง สี่ถุงจ้า โอเคครับ เอา จวด จวด สบาย เห็ดละโงกให้ทีมแดนเซอร์หน่อย เห็ดละโงกให้ทีมแดนเซอร์นะ โอเค ทีมแดนเซอร์ ของแม่สุ แม่สุ แม่สุจ้า จ้า ของแม่สุ ฝากให้ทีมแดนเซอร์ทุกคน ไม่เจอมิมี่ ก็เลยให้สบายแทน โอเคค่ะ สี่ถุงเหมือนกัน โอ้ย จะเป็นสวรรค์กันเนาะ จะเป็นสวรรค์ จะเป็นสวรรค์กันครับ เอ้ย ผู้น่ะผู้ไล่ก็ไล่ เอา จะเป็นสวรรค์กันครับ
มาเป็น
<laughs> พี่น้องไว้ร้องเพลงคู่แน่ว่าซั่น
พี่น้องว่าร้องเพลงคู่จะ
เออ สวรรค์กันเองอะนะ ข้างใกล้กันเอง เออ หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือน่ะ ไป ไป มา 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 เดี๋ยวพิมพ์ให้ เพลงอะไรครับ เพลงอะไรครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาลัยน้ำใจนะคะ
เห็ดละโงก
งานรถแห่ผู้เดียว
ขอบคุณเห็ดละโงกด้วยนะคะ
กับเห็ดไข่
รถแห่เพชรลำเพลิน
เห็ดละโงกกับเห็ดไข่
เห็ดละโงกกับเห็ดไข่
สี่ถุง
สี่ถุง เดี๋ยวแม่พรสิแกงแซ่บๆ
ของแม่สุ ของแม่สุ
ของแม่สุ
ปานเงิน 6 บาทเจ้าอะ กับบรรดาไม้จุดเปี้ยงหยุ่ย
เอาเพลงหยังก่อน
ผู้เดียวว่าหันจากเพลงแล้ว บ่ทันได้พอชั่วโมงนี่ผู้เดียว
ถอด
ไปร้องผู้เดียวนี่ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง
อุ๊ย
แกะ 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 เอาคือถอดออก
เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนึง มันโหลด มันโหลด มันโหลด
เออ
ค่อยถือ
น้องชายเจ้านั่นละ
ค่อยถือมือเดียว พ่อใหญ่ชาติ เออ โอเค โอเค
บ่ขาดดอก แต่ว่าไปเบิดแล้วนะ
พิมพ์ชื่อให้เรานะ ชื่อเพลงเรา
เทส เทส เทส
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ ว่าซั่น
เขาสาวนาเกลือบ่ จำได้บ่
ถือมือเดียวบ่
กับคนไผเข้ากว่ากัน
<laughs> เพลงกับคนไผเข้ากว่ากัน
เอาตั้งแต่สมัยพระเจ้าสามหำเนาะ
โอ้
แล้วก็ท่านมีหำบุละจะว่าสามหำไหน
ย สมือเหลือสองหำ
เออ
เออ
แต่ว่าท่านมีหำจนฮอดสามหำจนเหลือสองหำจนหำหำ
หำหนึ่ง โอ้เครื่องเสียงมันนี่ก็แน่นอนใช่ปะ
ไม่ได้เป่านะ
ปาดเครื่องเสียงลูกพี่ซาดครับพี่น้องครับ
คอนเสิร์ตเริ่มแล้ว
พี่ซาดควายลิงครับพี่น้อง
ที่ใส่หาจอดเจ็บ
โอ้ ยังอยู่ตัวเสมอเนี่ยอยู่ใส่เสมอเนี่ยอยู่ใส่
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
วันนี้มาดู
บ่ได้อยู่เฮือนตัว
ก่อนใครเลย
บ่ ไปทางไหนเนี่ยคือบ่เห็นหน้าเห็นตาจังเทื่อ
ไปตัวทิพ ไปตัวทิพ
ในบ่รถคู่ใจเจ้า
ฮะ
รถคู่ใจบ่คันนั้น
บ้านของพี่
ทิพ
รถนี่ยังมันคือรถที่โอที่แต่รถเจ้าแม่ลูกพี่
ครับพี่น้องที่จบ
ฮะ ราคาบ่หรือยังนั่น มันคือยังล่ะ
ราคา ไปหาลักสายไฟครับ
โอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเด้อข่อยว่ามันรถไปแกนซุ่มเอาลิงไปขึ้นมะพร้าวแม่
ปากดีนะ
<laughs> ลูกพี่ เออมื้อนี้ครับพี่สุชาติมามีเสียงให้ครับมื้อแรงเนาะสุดยอดสุดยอดนะครับ
ม่วนกับฟังเอาเด้อ
พวกเราก็อาจจะเคยเห็นหน้าเห็นตาครับ
มันพอ20เพลง
ล่าสุดอยู่รถแห่สาวน้อย
ครับ
ล่าสุดนะแต่ว่าตอนนี้คือ
ตอนนี้ก็ให้ที่
เป็นงานฟรีแลนซ์
ไม่ใช่
ทั่วไป
ให้ทีมงานไปดูแลครับมีอย่างกั้บมีถ้ามีปัญหาอย่างกับถ้า
โอ แลนส่วน
แน่ส่วนเรา
โอเคครับไปใช่นะครับตอนนี้มา
กับเบิ้งดูแลกันคือเก่าครับ
ครับ บ่ได้เห็นกันแต่โดนพี่น้องตั้งแต่สมัยอยู่ผับอยู่หยังน้ำกันตะกี้พี่น้อง
ไปสีกระดีน้ำกันคนละครับ
โว้ย เว้าไปทั่วทีมทั่วแดนเนาะข่อยบ่ตัดเด้อข่อยลงเด้อให้เมียเจ้าได้ยิน
อันนี้ไม่เรียกกันซีจะบอกว่า
ข่อยบ่ตัดข่อยสิลงให้เมียเจ้าได้ยินเลยเอา
ผมมีเมีย
บ่แล้วแต่ เออเบิ่งรถเพิ่นพี่น้องรถเพิ่น ปวดรถเพิ่นพุ่นพี่น้อง เนี่ยรถเพิ่นน่ะ โอ้บ่ทันแล้วไงบ่ <laughs> ลงเนื้อแล้วลงเนื้อแล้ว บ่ได้ร้องโดนซะแล้ว
แต่สมัยเป็นเด็กน้อยหรือพวกไม่ได้เนาะ
เพียงกับคนบ่ได้เท่ากันไม่ใช่พ่อเรามา
ระวังคนกับเพลงกันเรียกเอา
เพลงหัวเมียบ่ว่ากันว่าซั่น อ่ะขอบคุณสำหรับเห็ดนะครับเอามาส่งให้แล้วเด้อครับเด้อมาลองคู่พี่
เอามาไหม
ตอนนี้กำลังว่อมเครื่องเสียงครับผู้ใหญ่บ้านแล้วบ่ว่างไม่แล้วตอนนี้เรามัก ไอ้ตู้ลำโพงของพ่อใหญ่ชาติเที่ยงตอนนี้นะครับสุชาติซาว นะครับตู้4ใบเท่านั้นเด้พี่น้อง นะครับ ตู้เบสข้างละ2นะครับตู้เบสข้างละ2ตู้กลางแหลมข้างละ2ครับฟังละ4นะครับพี่น้อง ฟังละ4ใบนะครับโอ้แน่นอนเสียงดังดีขนาด ฟังละ4ตัวเนี่ย
ไปขันละสองไม่ไปขันละสี่
4ดอกไหม
ที่ดอกตรงไหนเลยนี่
4ดอกตัวลำโพงกลางกับ2เบสกับ2แม่4บ่สั่น คือเจ้าเสียวจังไหนก็ได้เลย เบสกับ2กลางกับ2บ่4บ่สั่น
บ่ได้ขันละสี่
ง่วยเจ้าส
ขันละสองิ
ตัดออกว่าสั่นเครื่องเสียงอันเครื่องอันกลางแหลมเจ้าออกว่ากันให้มันเหลือ2แต่ตู้เบส
บ่ ไม่ยังกันปวดเขียวมาทั้งเช้าติ
บ่เหลวบ่ได้ปวดแขวอมไข่เห็นละโงก
ข้างคือบวม
พอใจเจ้าไป ไปยังเกาะว่างั้นว่ายังเกาะว่าไปยังเกาะ
ไปใส่กะ
ตั้งแต่สมัยตะกี้ไปยังเกาะ
โอ้ไปหา
อย่าเว้านอกเรื่องเมียเจ้าฟังเบิดแล้วลงคลิปนี่เมียเจ้าฟังแล้ว
ไปหากินข้าวนำกัน
เออกินข้าว
แม่น
เออกินแกงกะหรี่
แม่น
เออ
ผัดผงกะหรี่
เออแล้วแต่เจ้าแล้วแต่เจ้าบ่ทันแล้วข่อยบ่ตัดข่อยสิลงเบิด <laughs> เจ้าบ่มาข่อยลงเบิดข่อยบ่ตัดเลยเออบ่เป็นหยังเด้อข่อยบ่มีเมียเด้เจ้ามีเมียเจ้าตายแท้ๆแล้วเจ้าบัด
นี่อยู่ใส่มันหลายมีมันมีสูตรดิ
แล้วแต่นะเออไม่หยังเนาะบัดนี้เนาะเออสองผัวเมียขึ้นใส่กันนี่แหละพี่น้องเอา
ไม่รู้เพลงกับคนใครแก่กว่ากัน
เอาโลดเอาโลดยาวเลย <laughs> เออเอาไหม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 ขึ้นไหมขึ้นไหมว่าซั่นโอ้ยข่อยบ่ขออนุญาตเอาเสียงเลยเด้อพี่น้องข่อยอยากอาย
เกิดไม่ทัน
ข่อยบ่เอาเสียงเลยข่อยอยากอาย
เขายังเด็กอยู่
เอาไฟแย่ตาเลยป๋าไฟแย่ตาเลย
แทบทัดมันก็วันกันวะอยากจะทัดไหม
แข็งไงเหล็ก
โอ้ยูทูบเบอร์ใหม่แม่คือแน่นอนแต่ว่าเสียว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่ออ้วนสวัสดีครับพ่ออ้วนเบิ่งไลฟ์สดตินี่บ่เบิ่งไลฟ์สดสองผัวเมียนี่บ่
งานครับ
ใส่เขาหยังก็ผู้ใดซื้อหยังมาให้ก็ขาไม้ขาหยังก็ขากล้อง
ขากล้องครับ
ขากันสั่น
แม่นครับ
โอ้สุดยอดยูทูบเบอร์ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานยูทูบเบอร์เป็นทางการ
ครับ
เสี่ยออกลำเพลิน Official
เสี่ยออกเพชรลำเพลิน
โอ้เสี่ยออกเพชรลำเพลิน
ครับ
เออ
พี่น้อง
เสี่ยออกเพชรลำเพลิน
ครับ
ซื่อๆบ่มี Official
บ่ครับ
โอเคจัดไปจัดไปเอาให้คนติดตามได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ
ครับขอบคุณครับ มื้อละเจ็ดแปดคลิปครับ
ว่าฝากมาติดตามเสี่ยออกนะพี่น้องตอนนี้คนติดตามครบ 1,000 กว่าคนแล้ว
ครับ 1,057 ครับ
ดันไปเรื่อยๆให้มันได้หมื่น
ครับ
ได้หมื่นแล้วได้แสนได้แสนก็ได้โล่เงินบัดเนี่ยเออ
สาธุ
เอา
ครับ
เสี่ยออกเพชรลำเพลินนะครับ ชื่อช่องเพิ่นพี่น้อง
ครับ
คลิปนี้ก็สิขออนุญาตเอาซ้ำนี่ครับเอาเห็ดมาให้แม่พร
ครับผม
แล้วก็ให้ทีมแดนเซอร์จากแม่สุ
ครับ
นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ้าวเหลืออยู่ 6 โลสั่งมาได้เด้อเห็ดละโงกเด้อ
เด้อ